ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้มาพบพอกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอัน หนุ่มสวนยางนะครับ ครับหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาก็เลขวิ่งนั่นเข้าอยู่เนาะครับเนาะ ครับก่อนสิเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันพุธที่1พฤศจิกายน66กับลาวพัฒนาออก755402ครับเลขล่างก็ออก54เนาะครับเนาะ ครับของหนุ่มสวนยาง นี่ครับวันพุธที่1พฤศจิกายน2566ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูด0กับ2เบิ่งดูพี่น้อง0กับ2มานำกัน02เลย แต่ว่าหนุ่มสวนยางเพิ่นเอามาจับคู่เนาะครับเนาะ เพิ่นแยกกัน ครับ06 07 08 26 27 28มานำกันนะครับ02เข้าตรงๆเนาะครับเนาะ ครับ เอางวดนี้ก็มาตามกันต่ออีกนะครับเนาะวันศุกร์ที่3เนาะครับเนาะ หนุ่มสวนยาง พฤศจิกายน2566นะครับ
พี่บ้า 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 พี่บ้า
หนุ่มสวนยางนะครับ บนล่างครับ หนุ่มสวนยาง บนล่างวิ่งรูด6กับ8ครับ6กับ8เน้น ที่6นะครับ ครับส่วนจับคู่นะครับเนาะ61 62 63นะครับ นี่คือ หลัก6นะครับเนาะ ส่วนหลัก8 81 82 83นะครับ6หางคือเก่านะครับเนาะ หนุ่มสวนยาง ครับมาเบิ่งตัวเน้นเนาะครับเนาะ เอาสัตว์บ่ครับ <laughs> ครับหนุ่มสวนยางเน้นที่ 62หลัก8 82ครับเน้นสองหางนี้เนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าส่วนตัวที่บ่เน้นนะครับเฮามักเฮาตัวใดเฮาก็เอาเด้อครับเด้อ ที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม นะครับกลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ ครับเอาวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่3พฤศจิกายน2566ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ8เน้นที่6นะครับ บ่มานำกันซะบ่น้องวดนี้งวดบ่หันมา02บนล่างวิ่งรูด0กับ2มานำกัน เดี๋ยวจำใช้เบิ่งอีกทีหนึง นี่นะครับ มา02เลยเนาะครับเนาะ02ตรงๆเลย ครับงวดนี้6กับ8สิบ่มานำกันบ่พ่อแต้มว่า <laughs> เอากันไว้ก็ดีกันเนาะครับเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ ครับ จับคู่61 62 63 81 82 83ครับเน้น62 82นะครับเนาะ ครับส่วน81 83 61 63เฮามักเฮาก็เอานำ นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาปังๆในเด้อเนาะครับเนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาเขามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน นะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม